สวัสดีค่ะ วันนี้พาเดินตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดใน อำเภอของแม่ตุ๊กอยู่นะคะ ก็จะเจอชาวบ้านค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กกลับกล้องให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะกลับกล้องให้ดูด้านหน้าว่ามีคนเยอะขนาดไหนนะ ไปกันเลยค่ะ คนค่อนข้างที่เยอะก็ขายของทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอาหารนะคะ อาหารมีผักด้วยแล้วก็ นี่ค่ะ มีแตงนะคะ แตงโม ลูกแดงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นะคะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ นี่คือชีวิตชนบทชีวิตบ้านนอกเรานะคะ ก็จะหาซื้อของกินหลังเลิกงานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดินไปที่ในตลาดด้านในนะคะ ไปกันเลยค่ะ ข้ามถนนดูรถก่อนนะคะ โอเค เดินช้าๆข้ามเลยค่ะ นะคะ มีน้ำเยอะแยะเลยค่ะ น้ำขายด้วย แล้วก็ ผักค่ะเพื่อนๆเป็นผัก พื้นบ้าน นี่ พื้นบ้านเห็นไหมคะ ผักนะคะ มียำด้วยค่ะ มียำตีนนะคะ ยำตีนแตงโมนะคะแตงโม20 บาท ถุงหนึ่ง20 บาท นี่ค่ะ อันนี้เป็นผัก นะคะ ผักสดค่ะ เดี๋ยวเราเดินพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง นะคะ อันนี้ก็คือ ตลาดนัดในอำเภอไม่ใช่ ในตำบล ของเรานะตำบลแม่ตุ๊กเองนะไม่ใช่อำเภอก็จะมีวันเสาร์นะคะ ส่วนวันนี้ก็วันอาทิตย์ช่วงเย็นนะคะ ของซื้อของขายเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีคนเดินพลุ่นพล่านด้วยนะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันค่ะเพื่อนๆ อาหารเดี๋ยวค่อยเดินไปดู ว้าว เป็นไก่นะคะ ไก่ต้มน่าทานมากเลย นี่ค่ะ น่าทานมากเลยเห็นไหม เดินต่อเลยค่ะ นะคะ มีผักด้วยค่ะ นี่ ก็จะติดราคาไว้ให้เห็นด้วยนะคะ ผักสดๆจ้ะ นะคะ อันนี้ก็ส่วนมากจะรับมาขายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ค้า บ้านๆนะคะเพื่อนนี่ก็คือ นี่ค่ะ อาหารบ้านๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแม่ค้าบ้านเราเห็นไหม
ไลฟ์สดปลานะเยอะเลยเนี่ยเผื่อว่าจะกินปลา
อันนี้เป็นปลาที่เขามาขายตัวเบลเลอร์เลยค่ะ อันนี้ของบ้านเรามีหอยด้วยค่ะนี่หอย
มาอะไรดีคะดูก่อนได้นะจ๊ะ
โอเคนี่ผ่านร้านหมูแล้วค่ะนะคะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆเดินดูนะคะ ว่าการใช้ชีวิตของ ชุมชนบ้านเราเป็นยังไง นี่ อันนี้ก็คือแม่ค้าแถวหมู่บ้านเราเองนะคะ อันนี้ผักอะไร ผักขี้นาครู้จักว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนาะผักขี้นาคนะคะใครเคยกินบ้างคอมเมนต์ได้นะคะนะคะ
โค้งดีจัง
ผักขี้นาค อุ้ยกบกบกบนะคะ ก็อาหารพื้นบ้านค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพาไปดู แม่ค้าอันนี้ตลาดปลาช่อนตัวเบลอเลยเพื่อนๆค่ะ โอ้ นะคะอันนี้ก็เป็นปลาว้าวนี่ปลาอะไรเนี่ย
รับได้เสมอ
ปลาช่อน
ไม่ได้
เดี๋ยวพาไปคุยกับ
มาตลาดดีๆไม่ได้ตลาด
แม่ของเพื่อน
กลับบ้าน
โอ้ หอยนะคะแม่เขาไปหาหอยมาขาย หอยอยู่ในของติแม่
มีค่อยคงมีค่อย มาจำไม่ได้ทำ
จำหนูได้ไหมเนี่ย
ที่มันใครก็ซ่านอะไร
จ้าจะไม่ค่อยได้ไปค่ายละก็คือค่ายน้ำบาน
ใครอยู่หน้าบ้านเนี่ยซอยนั่นนะ
แมน อู้เนาะคงยังปะ
เออทงยาง
จ้ะ
ร่างแหลกันแต่บอก
แมน
เออ
อันนี้เป็นหอยที่แม่เขา เอามานะแม่นี่หอยอะไรหอยเล็กๆเนี่ย
โอ้ห้อยตาแดงห้อยลายเนี่ยนะห้อยตาแดง
หอยลายหอยตาแดงอ้วนดีเนาะ
อ้วน
มันอ้วนลวง มันอ้วนดีนะคะตัวเล็กๆเหมือนหอยเขาเลยค่ะ
อ้วน
เหมือนหอยบนเขานะคะ
จุบบอกใครออกอันนี้
เอออันนี้หอยบ้านเราหอยจูบหอยขม นะคะไปต่อกันเลย โอ้ แม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อย มีหนังด้วยค่ะ หนังต้มแล้วนะคะ ผัก อันนี้เป็นผัก <laughs> อันนี้เป็นผักไอ้นั่นผักพายน้ำนะคะ นี่ค่ะเอาวันนี้ใหญ่ประมาณที่น่าจะกำลังลง YouTube
ยายไหน
บอใหญ่
มะขามเปียกค่ะขัดผิวขัดหน้านะคะ ขาวทันใจค่ะวันเดียวก็ขาวแล้วนะจ๊ะไม่เชื่อลองไปทำดู
แมน ขาว <laughs> นั่นแหละ เมื่อก่อนเป็นร้านใหญ่ใหญ่อยู่ข้าวเคี่ยวโอเมนติ
แหมนกับเขาตาแล้วค่ะ
เขาเขียวนั่น
วันนี้อ่าวเขา
เป็นอย่างว่าหน้าตาคล้ายเขาโซนอย่างว่า
แล้วเขาตาไปไหนมาเนี่ย
เขาโซนไปเลยล่ะ
เราไปทำบุญมื้อเหล็กมื้ออื่นเนี่ย
เออ
ทำบุญห้าอันผู้บวชนะห้าห้ามน้อยนะ
อ๋อ เออ อ๋อ
ฮอตรอเขา
อันนี้เป็นผักพื้นบ้าน
เนี่ยพอตาบ่เอาเท่ามาค่ายนี่แกเมาเบิด
เนี้ย ใช่ทุกอย่างคือ10 บาทอันนี้คือผักพื้นบ้านของคุณตาเขาเก็บมาจากสวนเองนะคะนี่ค่ะนะคะ
แป๊บโบราณที่บ้านยาย
ธรรมดาจะร้านใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านค่ะนะคะผักพื้นบ้านแล้วก็ปลอดสารอย่างแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆส่วนผักที่ชาวบ้านเก็บซื้อมาขายจำหน่าย นะคะ ร้านนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาเอานะจ๊ะ
แกงขี้เหล็กกับแกงนี้ ปะแต
อันนี้ บกถั่วแต้พี่น้องค่ะรู้จักไหมบกถั่วแต้น้ำพริกนะคะน้ำพริก ผัดหมี่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวตุ๊กก็หมาตุ๊กลง YouTube ก่อน ไปค่ะเดี๋ยวเดินเดินให้ทั่วก่อนพาดูอันนี้บวบหอมเพื่อนๆเคยเห็นบวบหอมไหมคะนี่อันนี้คือบวบหอมนะคะ แล้วก็สินค้าภายในตลาดใน ตำบลของเราเนี่ยตำบลของเรามันก็จะเป็นตลาดที่พอ กว้างใหญ่เหมือนกันในหลายหลายร้านก็จะมารวมตัวอยู่ที่นี่นะคะก็จะมีของหวานของข้าวนะคะ อาหารกินง่ายกินแบบรอนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นลูกชิ้นก็มีนะคะเราไปดูเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขา เล่น Facebook นะคะเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง นี่ค่ะนะคะ ขายดีไหม ดีไหมได้ดีเพื่อนคนนี้ก็เล่น Facebook เหมือนกันนะคะนี่ค่ะแต่แม่ตุ๊กลง YouTube นะคะ นี่ค่ะ ขายดีเรื่อยๆค่ะกับข้าวที่นี่ก็มีกับข้าวด้วยนะ นี่กับข้าวน่าทานมากค่ะ นะคะแม่ค้าก็น่ารักพี่น้องคะใครเคยกินปลาร้าปลาปลาร้าปลาร้าด้วยปลาร้านะคะโอ้ยปลาร้าน่ากินมากเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยพาดูกับข้าวนะคะกับข้าวน่าทานมากกับข้าวถุงละ20นะคะเห็นไหมคะ กับข้าวถุงละ20น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อ้าวขนมนะคะอันนี้ก็คือขนมฝักบัวอันนี้นะคะ
ขนมฝักบัวจ้า
ฝักบัวก็คือวิธีการทำก็อย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะหยอดลงไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สีสันสวยงามแล้วก็หอมด้วยนะคะ เดินต่อเลยค่ะร้านมาถึงร้านผักกันแล้วนะคะ ร้านผักก็ผักสดค่ะตลาดชุมชนนะคะก็จะมีผักพื้นบ้านแล้วก็ผักตลาดที่เขาแม่ค้าเขารับมาขายบ้างนะคะ คนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ แตงไทย กล้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินหา เดินอ้อมเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตรงฝั่งนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเพิ่งโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นปลาโหลด
เผื่อแขกด้วย
ปลาโหลดก็มี นะคะแล้วก็ปลาขยงนะคะเพื่อนๆอู้ขอโทษค่ะแม่ นะคะ มาดูปลาแม่น้ำน้ำบ้านเรานี่แหละอันนี้ก็คือปลานิลเนาะ ดูค่ะ โอ้นี่ ปลาขาว พามาดูขนมนะคะใครเคยกินบ้างขนมกุ้ยช่ายเนี้ยอร่อย ดูแม่ค้าแม่ค้าก็น่ารักเห็นไหม โอเคค่ะใครเนี่ยมานั่งทอดมายืนทอดเนี่ย น้านะคะน้าก็เหมือนพี่แหละอายุไม่ห่างกันหรอกค่ะ อายุเราไม่ห่างกันเรียกพี่ดีกว่าไม่ต้องเรียกน้าหรอกค่ะ เรียกยายดีกว่าว่างั้น นะคะนี่น่าทานไหมคะโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะหากชอบวิดีโอแม่ตุ๊กถ่ายทำขอบคุณค่ะ